สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ หนูก็มาพร้อมกับแว่น หนูใส่แว่นอันนี้แล้วเหมือนอะไรอะเหมือนตั๊กแตนไหมทุกคนแม่หนูบอกว่าเหมือนตั๊กแตนนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมารีวิว เยลลี่ลูกตานะคะ ทุกคนค่ะนี่เป็นของแท้นะคะ เราไปซื้อมานะคะของแท้ เลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน น่ากินมากเลยนะคะเป็นของแท้นะคะ อันนี้มันเป็นแบบ ป๊อปอายอ่ะไม่รู้นะคะมันต่างจากเดิมยังไงนะ น่าจะเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบห่อใหญ่กว่าเดิมมากกับปกติมันจะเป็นห่อเล็กๆแค่นี้เองอ่ะเออแต่นี้คือห่อใหญ่กว่าเดิมมากเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะก็นุ่มๆอันนี้นะคะราคาแบบเราไปซื้อมาปกติเดิมมันจะแบบ เออสี่สิบบาทใช่ปะแต่อันนี้มันยี่สิบบาทอะทุกคนอืมถูกมากแล้วก็ของแท้ด้วยดี แกะกัน หนูแกะไม่ออก หนูแกะไม่ออกอะ ทุกคนคือแพ็กเกจมันหนาจริงนะคะ ก็ ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเรามี กรรไกรค่ะ เมื่อกี้คือปรับกล้องให้มันไกลขึ้นหน่อยนะคะ นี่ ขาตั้งกล้องเรานะคะ เออจริงๆเราก็มีขาตั้งกล้องทำไมเราไม่ใช้ขาตั้งกล้อง เออถามจริง นี่ หอมมากเลยเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนุ่มๆเลยอ่ะทุกคนรีบ เป็นแบบนี้ ลูกใหญ่มาก นะคะ อันนี้คือไปซื้อมาเหลือลูกสุดท้ายพอดีเลยอ่ะทุกคน เลยหยิบมานะคะ โอ้ยแกะไม่ออกอ่ะ มีหมาอยากกินนะคะ แต่หมากินไม่ได้นะคะ เห็นไหมเห็นนางไหม นางเดินไปแล้วทุกคน ฉันแกะไม่ออกนะคะก็เลยจะไปให้ป๊าป๊าแกะให้ ป๊าป๊าแกะ ป๊าป๊าขาแกะให้หน่อยค่ะ แกะให้หน่อย แกะให้หน่อยสิ แกะออกมา ขอบคุณค่ะพอแล้วพอแล้ว
ระวังร่วงนะ
โอเค นี่นะคะทุกคนป๊าป๊าก็แกะให้เราแล้ว Look at that. Look at that. ว้ายสว่างมากเลย ทุกคนแสงแบบ เพราะว่า นี่ทุกคนเหมือนไข่นกกระทาเลยอะเนียนมากนะข้างใน ทุกคนดูดิ หอมมากอะทุกคนคือกินแบบทะลุ ทะลุทะลวง ว้าว ตรงนี้ที่ยืดออกมาคืออะไร คือกาวติดแพ็กเกจแน่นอน เนี่ยทุกคนดูดิ น่ากินมาก อุ้ยนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม ตาเหล่ด้วย นี่ ทุกคนคือมันเป็นแบบ สังเกตว่ามันจะเป็นแบบ รูนะคะ ไว้กล้องไม่โฟกัส กล้องไม่โฟกัสโฟกัสหน่อยโฟกัสเฮ้ยยูโฟกัสหน่อย โฟกัสยังโฟกัสยัง เออก็โฟกัสอยู่นะ มันจะเป็นแบบตะปุ่มตะป่ำเป็นแบบขนๆนะทุกคนเหมือนรูขุมขนเลย นี่นุ่มมาก นุ่มมากๆ คนตรงนี้นะคะเหมือนมันนุ่มกว่าเดิมอะทุกคนดูดิแบบ ว้าวบีบได้ เดี๋ยวต้องถอดแว่นก่อน โอเค Look at that. Look at that. ว้าว
I can't believe
แฟร์
do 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 do
ป๊าป๊าปิดแอร์แล้วเหรอ
ฮะ
เราจะลองกัดดูนะคะทุกคนสามสองหนึ่ง
เดี๋ยวไปรู้ได้ไง
อร่อยมากแต่ว่ายังกัดไม่ถึงไส้เลยนะ อืม ว้าย ไส้ไหล หืม ไส้เปรี้ยวมาก อร่อยมาก เป็นคนชอบทานเปรี้ยวมากเลยนะคะ ก็เลยชอบนะคะ ไส้นี้ก็คือบีบใส่ฝาเลยอ่ะ ดีมาก
ไป เอาไป เอาไป
ไส้เยิ้มๆเลยค่ะ อร่อยมาก ขนายขนาย
กระเป๋าไกลๆก่อน
เอ้า กันไกลอยู่นี่ กันไกลอยู่นี่ นี่นะคะทุกคน อร่อยมาก อืม จะกัดตรงลูกตาแล้วนะ ตรงนี้มันจะเป็นแบบลิ้นหนุบหนุบ หนุบหนับ
อืม
นี่นะคะทุกคนคารามูโจ้รสใหม่ น่ากินมาก นุ่มมาก อืม นุ่มละมุนมากเลยอ่ะ ดีอ่ะ ทำไมมันดีอย่างเงี้ยทุกคน คืออร่อยมากๆเลยนะคะ ตัวเอ็ม ก็ เปรี้ยวมาก อร่อยมากเลยนะคะ ตัวนี้คือแบบ มันลิปกลอสอะ คนดูดิ แบบนี้นะคะทุกคน แบบนี้ สวย เป็นลิปกลอสที่อร่อยมาก คือดีมาก เยลลี่ลูกตานะคะ คะแนนความอร่อยให้เต็มสิบเลยค่ะทุกคน คือ นางดูดีมากเลย แล้วนางแบบ นางดูปุดุงปุดุง นางดูปุกดุยปุกดุยปรึบปรึบ อันเนี้ยคือนางเหมือนน้ำมันอะทุกคนดูดิแบบ คือตอนแรกนางอยู่ตรงนี้นะคะ พอหนูย้ายนางไปฝั่งเนี้ย แล้วคือนางไม่ทิ้งคราบ คือนางเหมือนน้ำมันที่แบบ ปุ๊ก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 อะทุกคนเข้าใจหนูปะ นี่ค่ะ นี่แบบนี้เลย น่ากินมาก แล้วก็ตรงนี้นะคะ หนูคิดว่าหนูจะเก็บตัวตรง คือแบบปกติอะคือตรงเนี้ยมันจะแบบมันจะเหลือไว้ใช่ป่ะ เป็นแบบ เป็นคราบที่เหลือใช่ไหมอย่างเงี้ย เออ แต่เนี้ยคือมันจะไหลลงมาเองอะ คนละคือมันจะไม่ทิ้งคราบตรงแบบนี้ไว้นะคะ แต่ถ้า นางไหลข้ามฝาก็อาจจะทิ้งนิดนึง คือทิ้งน้อยมากเนี่ยทุกคน แล้วคือนางจะค่อยๆไหลลงมาเองนะคะ คือนางจะจับตัวกันตลอดเวลาเลย นางจะไม่ค่อยแยกจากกันนะคะ ลงมาเจอกันปึ๊บ แล้วก็ไป คือไปไหน คือไปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เมเบิลด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติงหูด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย